หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้พาเพื่อนๆมารู้จักกันให้มากขึ้นกับคุณอี้เฉิงเอินค่ะดาราดาวรุ่งนะคะ จากเรื่องสู่ห้วงเมฆาค่ะ ก็มีรายงานจากทางโซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะว่าวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาในรายการ Star Colleague ตอนที่ สองร้อยสามสิบสี่ ค่ะ ซึ่งเป็นรายการวาไรตี้นะคะ interactive ของเหล่าคนดังที่ผลิตโดยทางโซฮูวิดีโอได้ on air เป็นตอนแรกนะคะคุณอี้เฉิงเอินนะคะ นักแสดงชาวจีนแผ่นดินใหญ่ค่ะ ได้เข้าร่วมกิจกรรมท้าทายในครั้งนี้ด้วยนะคะ ในตอนนี้คุณอี้เฉิงเอินก็ได้แบ่งปัน มุมมองจากการถ่ายทำละครเรื่องสู่ห้วงเมฆาอีกครั้งหนึ่ง เขาได้เล่าถึงประสบการณ์การถ่ายทำอย่างกระตือรือร้นแล้วก็มีความสุขมากนะคะ ดวงตาเป็นประกายเลยค่ะ ตั้งแต่ปฏิสัมพันธ์ในชีวิตประจำวันนะคะ กับคุณโหหมิงฮาวแล้วก็ลู่อี้เสี่ยวพระเอกนางเอกของเรื่อง ไปจนถึงการเดินทางในเรื่องของทางอารมณ์ของเขาในบทบาทของซือถูหลิงนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยคุณอี้เฉิงเอินยังได้เล่าเรื่องราว เบื้องหลังการถ่ายทำฉากงานเหล็กด้วย พร้อมยกย่องความเป็นมืออาชีพของเอ่อโหหมิงฮาวแล้วก็ลู่อี้เสี่ยวมากๆเลยนะคะ บรรยากาศในกองถ่ายมีความผ่อนคลาย แล้วก็สนุกสนานมากค่ะในระหว่างการแสดงนะคะ คุณอี้เฉิงเอินก็ได้รับความท้าทายหลายอย่างในรายการ ไม่ว่าจะเป็นดวงตาเพลิงแล้วก็ดวงตาสีทอง เขาแสดงอารมณ์ขันแล้วก็ไม่หวั่นไหวต่อความท้าทายต่างๆค่ะ แสดงออกถึงเสน่ห์ที่ผ่อนคลายแล้วก็ไม่แสดงอาการเครียดใดๆเลยนะคะ สำหรับเนื้อหาที่น่าตื่นเต้นก็เขาบอกว่าต้องไปติดตามชมรายการวาไรตี้ตอนเต็มๆของ Star Colleague นั่นเองนะคะ นี้ระหว่างการให้สัมภาษณ์ค่ะ ผู้สื่อข่าวจากทาง โซฮูเอนเตอร์เทนเมนต์ก็ถามคุณอี้เฉิงเอินว่าเขาใช้กลเม็ดเด็ดภายในฉากดักฟังเนี่ยอยู่หรือไม่นะคะ คุณอี้เฉิงเอินก็ยิ้มและตอบว่าไม่ครับ แล้วก็หัวเราะ จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากการดักฟังแล้วผมยังมีกลเม็ดเด็ดภายอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผมขอให้ทีมงานนั้นเตรียมรองเท้าบูทหนาๆเอาไว้เพิ่มอีก สองสาม คู่ด้วยผมใส่ได้สบายๆนะไม่มีปัญหาอะไรเลยค่ะ เกี่ยวกับซีรีส์เรื่องใหม่นี้นะคะ ก็ถูกขนานนามว่าเป็นละครที่เหนื่อยที่สุดเท่าที่เขาเคยถ่ายทำมานะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามเพิ่มเติมว่าละครเรื่องนี้เหนื่อยทางร่างกายหรือทางจิตใจมากกว่ากันล่ะนะคะ อี้เฉิงเอินก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าผมคิดว่ามันทำให้จิตใจเหนื่อยล้ามากครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดท้ายของการถ่ายทำเนื้อเรื่องของผมมันถึงจุดไคลแม็กซ์ผมก็รู้สึกอ่อนล้าทางอารมณ์มาก จากนั้นคือผมอินกับตัวละครมากจนบางครั้งยากที่จะหลุดพ้น ดังนั้นผมจึงมุ่งเน้นไปที่การปรับสภาพจิตใจให้มากขึ้นนะคะ เมื่อพูดถึงคู่รักในละครค่ะ คุณอี้เฉิงเอินกล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าเขามองโลกในแง่ดีมากที่สุด เกี่ยวกับการจับคู่ระหว่างซือถูหลิงแล้วก็หมิงอี้นางเอกของเรื่องนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งความทุ่มเท ของซือถูหลิงที่มีต่อหมิงอี้ เขากล่าวว่าซือถูหลิงเป็นคนที่มีเป้าหมายที่ชัดเจนมาก เขามุ่งมั่นในสิ่งที่เขารักเสมอเลย โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนค่ะ เขาเสริมว่านะคะความทุ่มเทของซือถูหลิงที่มีต่อหมิงอี้ทำให้เขารู้สึกว่าคู่รักคู่นี้เป็นคู่ที่แบบซาบซึ้งใจที่สุดเลยค่ะ เต็มไปด้วยความรักแล้วก็แสงสว่างที่บริสุทธิ์มากๆเมื่อพูดถึงนะคะการได้ร่วมงานกับนักแสดงร่วมค่ะ ทางด้านคุณอี้เฉิงเอินได้แบ่งปันปฏิสัมพันธ์ของเขากับคุณลู่อี้เสี่ยวนะคะ แล้วก็นักแสดงท่านอื่นๆ เขาก็กล่าวว่าผมกับเสี่ยวเซียวเนี่ยได้เข้าฉากด้วยกันเยอะมากเลย โดยเฉพาะกับฟู่เย่แล้วก็จูลี่หลันนะคะ ไดนามิกนะคะของอารมณ์นั้นมีความเฉียบคมมาก นักแสดงก็มีส่วนร่วมอย่างลึกซึ้งเลย นักแสดงเหล่านี้นะคะล้วนมีอิทธิพลต่อผมมากเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสี่ยวเสี่ยว โอ้โห สนิทมากเลยเนาะ เรียกเสี่ยวเสี่ยว เอ่อ เธอมอบประสบการณ์ใหม่ๆให้ผมเสมอในการถ่ายทำในระยะใกล้ แล้วเธอก็เอาใจใส่เพื่อนร่วมงานของเธอตลอดการแสดงเลยนะคะ แล้วก็เป็นผู้ที่ใส่ใจอย่างแท้จริงครับเมื่อถูกถามว่าโหหมิงฮาวแล้วก็ลู่อี้เซียวมีศักยภาพที่จะเป็นนักแสดงแบบร่วมที่มีทักษะดีได้ไหม คุณอี้เฉิงเอินยิ้มตอบว่าแน่นอน โดยเฉพาะเสี่ยวเซียวนั้นเป็นนักแสดงร่วมที่มีความเจ้าชู้ที่สุดครับ เธอรับมือกับหมิงอี้นะคะกับบทนั้นได้ดีสุดๆเช่นเดียวกัน ขณะที่เสี่ยวโหก็เป็นนักแสดงร่วมที่ฮัมเพลงบางครั้งเขาก็ฮัมเพลงเล็กๆน้อยๆในกองถ่ายอยู่ตลอดก็ฟังดูก็ไม่เครียดล่าเริงมีความเบิกบานครับนะเมื่อพูดถึงปฏิสัมพันธ์ส่วนตัวกับทางด้านของคุณหวังอี้เหวินบ้างนะคะ คุณอี้เฉิงเอินก็ได้เปิดเผยถึงความสนิทสนมของเขากับหวังอี้เหวินว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดนะ เราประทับใจกันในงานเลี้ยงเปิดตัวทันทีเลย แล้วก็เธอก็เป็นคนตรงไปตรงมาด้วย แล้วก็เป็นคนสนุกสนานมากเลย เราทั้งคู่นั้นมาจากอู่ฮั่นเมืองเดียวกัน มีเพื่อนร่วมงานชื่อจางซินเฉิงเหมือนกัน เราจึงสนิทกันเกือบจะในทันทีครับส่วนทางด้านของกงจินนะคะ ก็คือซีรีส์เรื่องใหม่ถัดไปอะค่ะ น้องได้ร่วมงานกับกงจินด้วย ก็เรียกว่าจินจินนะคะ จินจินนั้นเป็นคนใส่ใจมากครับ ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเข้าร่วมงานครั้งแรกเนี่ยเป็นวันเกิดของเขาด้วย เขาก็ส่งข้อความพิเศษมาอวยพรวันเกิดให้ผมครับ พร้อมกับการ์ดทำมือแล้วก็ของขวัญให้ด้วยนะคะนี้เมื่อถูกถามว่าเขาเคยเห็นแฟนๆล้อเลียนเขาว่าเป็นตัวอย่างของความน่ารักแบบเย็นชาหรือไม่นะคะ คุณอี้เฉิงเอินก็ยิ้มแล้วก็อธิบายว่าบางครั้งสีหน้าผมก็จะดูเย็นชานิดนึง แต่ว่าจริงๆแล้วผมเนี่ยเป็นคนไม่เย็นชานะครับ <laughs> สุดท้ายนะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเขาจะเปิดบัญชีให้กัวกัวหรือไม่นะคะ ในฐานะผู้จัดการบัญชีค่ะ เป้าหมายของเขาคือการบันทึกการเติบโตของกัวกัวนะคะ ฉันกับน้องสาวอยากบันทึกเรื่องราวชีวิตของกัวกัวโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีภาพถ่ายอันล้ำค่ามาจากวัยเด็กนะคะ ที่เรายังไม่ได้ บันทึกเอาไว้ค่ะ เมื่อกัวกัวนั้นโตขึ้นเนี่ยถ้าเธอไม่ชอบเนื้อหาในภาพถ่ายเหล่านั้น เราก็ต้องเคารพความต้องการของเธอด้วย แล้วก็จะหยุดบันทึกเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ก็เป็นผู้ชายน่ารักน่ารักอีกหนึ่งคน อนาคตน่าจะสดใสอยู่นะสำหรับน้องอวี่เฉิงเอินนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วย เดี๋ยวถัดจากเรื่องนี้ไปก็จะมีนะคะ เรื่องใหม่มาด้วยเป็นแนวย้อนยุคเช่นเดียวกันนะคะ ก็แน่นอนว่าน่าจะได้เห็นการพัฒนาบทบาทเนาะ เก็บประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะคะ อายุยังน้อยเดี๋ยวไม่เป็นไร ได้ขึ้นมาอยู่ที่ตำแหน่งพระเอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่ๆในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ ท่านใดที่ชื่นชอบความน่ารักนะคะของอี้เฉิงเอินอยู่บ้างเอ่ยนะคะ แอดวานถูกตกมาจากเรื่องไอ้นั่น ดาราจากรักนำนำใจนั่นเองนะคะ เป็นแหมคู่มั่นคนแรกของนางเอกของเราเกือบจะได้แต่งงานแล้วเชียวนะคะ แต่ก็ไม่ได้แต่งนั่นเองค่ะ ก็ได้เคยประกบกับน้องเจ้ารู้ซือมาแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้คู่กันนั่นเองนะคะ เพื่อนๆคงจำเขาได้เนาะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ